ทำไมถึงตัดสินใจเลือกทานดีบูนล่ะคะ
เพราะว่าเห็นไปสัมภาษณ์อยู่ไอ้ยูทูบอ่ะก็บอกว่าเออดีขึ้นผมก็เลยโทรไปเลย
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ ก็เห็นว่าหลายๆเคสเขากินแล้วดีขึ้นใช่ไหมก็เลยแบบมั่นใจแล้วหลังจากที่ได้ทานนะคะพี่วิทยาศักดิ์ดีขึ้นอย่างที่เขาพูดกันไหมคะ
ครับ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  ครับ ครับดีขึ้นครับดีขึ้นครับครับครับ
ดีขึ้นเนาะอ่าเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทานอ่ะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ มันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่
อืมประมาณซองที่ ที่สองอ่ะ
ซองที่สองเท่านั้นเองนะคะหมายถึงว่าวันที่สองก็ดีขึ้นแล้วนะก็คือหลังจากที่เราได้ทานเนี่ยอาการปวดหายไปไหมคะ
ครับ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  ครับครับ ครับหายไป
หายไปเลยเราสัมผัสตั้งแต่สองซองแรกนะคะแล้วเห็นบอกว่าตอนนี้เดินได้คล่องแล้วใช่ไหมคะจากที่เราเคยเดินเจ็บทรมานเนาะเดินตอนนี้เห็นว่าเดินคล่องเลยแล้วไม่ปวด
ครับครับครับ ครับครับ ครับ ครับไม่ปวดแล้วเนี่ยไม่เจ็บไม่ปวดแล้วครับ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 
ไม่เจ็บไม่ปวดเนาะอ่าโอเคค่ะตอนนี้ค่ะมีความประทับใจอะไรกับผลิตภัณฑ์ดีบูนบ้างคะ
อ๋อพอกินแล้วมันได้เห็นผลนะครับ
กินแล้วมันเห็นผลนะคะ
ครับ
ถ้ามีคะแนนให้ดีบูนสักสิบคะแนนนะคะพี่วิทยาศักดิ์ให้ดีบูนเท่าไหร่ดีคะ
ให้ร้อยคะแนนเลย
โอ้โหมีสิบให้ร้อยนะคะแล้วก่อนทานนะคะพี่วิทยาศักดิ์อะปวดส่วนไหนในร่างกายคะ
ปวดแต่เข่า
ปวดเข่าใช่ไหมคะค่ะปวดเอ่อทั้งสองข้างไหมคะหรือว่าแค่ข้างเดียว
ครับครับครับ ข้างข้างเดียวครับ
ข้างเดียวด้านซ้ายนะคะปวดยังไงคะเห็นบอกว่าเออเคยได้แบบรับอุบัติเหตุรถชนใช่ไหม
ครับครับนั่นแหละ ครับครับ
อยากให้ให้ให้เล่าเล่าตอนตอนตอนเกิดอุบัติเหตุนิดนึงค่ะว่าตอนเกิดอุบัติเหตุอะเกิดยังไงคะตอนที่
ตอนเกิดอุบัติเหตุเป็นเป็นอย่างเงี้ยขี่มอไซค์ซ้อนกันมาสามคันใช่ไหม
ค่ะ
ก็รถจะเลี้ยว
ค่ะ
ทีนี้มอไซค์มาก็ปึ้งเลย
อ๋อค่ะ
ปึ้งมาเสร็จก็ลอยเลยผมลอยเลยผมอยู่ตรงกลางไงลอยปุ๊บ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยไอ้หัวเข่านะมันกระแทกกับปูนอย่างเงี้ย
อ๋อ หัวเข่ากระแทกกับปูนค่ะ
ตึก ครับ
แต่ไม่หักใช่ไหม
แต่ไม่แตกไม่หักนะ
อ๋อ ค่ะแต่มีอาการตั้งแต่วันนั้นมาคือเจ็บมาตลอด
เอาเอ็กซเรย์ด้วย ถูกถูกถูก
เจ็บมาตลอด แล้วก็ไม่ได้รักษาอะไรก็ทนเจ็บอยู่อย่างนั้น
ครับครับ
ค่ะ
ก็ไปบีบไปนวดแค่สามครั้งนะผมบอกว่า
อ๋อไปบีบไปนวดนะคะแล้วบีบนวดเป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์
ครับไม่ มันไม่ดีขึ้นเลย
ไม่ดีขึ้นนะคะ หลังจากที่ทานค่ะคุณแม่สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่คะ
ซองที่ สาม ดีขึ้นเยอะเลย
ซองที่สามนะ มันหมายถึงว่าหนึ่งกล่องมันมีห้าซองนะคะ
ค่ะ
แต่คุณแม่ทานเพียงแค่สามเกาะสามซองนะก็ดีขึ้น
ใช่ๆ ค่ะ
ดีขึ้นยังไงคะ
ค่ะ
เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ก็ลุกง่ายเดินง่าย
ค่ะ ค่ะ
อา แล้วก็หายปวดนะลูก
อ๋อ หายปวด
หายปวด แต่อืม
อืม ค่ะ แค่นิดเดียวเนาะแต่ว่ามันดีขึ้นนะคะ
ใช่
ที่เคยตึงเข่าเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
ดีขึ้นมากเลยล่ะ
อ๋อ ดีขึ้นมากค่ะ <chuckles> แล้วการที่เข่าตึงเป็นยังไงบ้างคะ
เออ ดีขึ้นมาก เข่าตึงตอนเนี้ยนะ
จ้ะ
งอง่ายไปง่ายแล้วลูกน่ะเห็นไหม
อา อา ลองงอไหนลองให้คุณแม่ลองงอ
นี่ไง
งอได้นะคะ
เนี่ย
ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบไหนคะคุณแม่
อา โอ้ แต่เป็นเมื่อก่อนนี้ก็ต้องอย่างงี้ก่อนแหละ
อ๋อต้องยก ต้องช่วยอ๋อ
เออ <chuckles> ช่วยพยุงเขาก่อน
อ๋อค่ะ
สักสาม หรือ สี่ ครั้งน่ะค่ะ ถึงจะ
อ๋อ ค่ะ
ถึงจะว่า เออ ลุกได้แล้ว อะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ แต่ตอนนี้สบายมาก
โอ๊ย แต่ตอนนี้อะนะสบายเลยตอนเนี้ย
อ๋อ อาสบายเลยใช่ไหมคะ
ไปได้สบายเลย
เดินได้ไวขึ้นเคลื่อนไหวได้คล่องขึ้นนะคะอาให้คุณแม่ลองลุกแบบ
ใช่ ใช่ค่ะ
ลุกแบบไม่ต้อง ไม่ต้องจับสิ่งอะไรเลยโอ้โฮนี่นะคะผลลัพธ์สุดยอดมาก
ก็นี่ไงก็ <chuckles>
มันหนักมากคือหัวเข่า
ๆ อ๋อ หัวเข่าเนาะ
อ่าตรง
ค่ะ
แขนศอกนี่ก็มีปวดแต่ว่ามันปวดไม่มากมันไม่บวม
ค่ะ ค่ะ
หัวเข่านี่มันบวมเป่งเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดินลำบาก
เดินลำบากเนาะ เป็นมากี่ปีแล้วคะ
เออ รู้สึกจะสามปี
เป็นมาสามปีเนาะ
ครับ
ใช้ชีวิตทรมานมากใช่ไหมคะ
ทรมานมาก
แล้วเห็นบอกว่า เอ่อ เมื่อก่อนเคยไปหาคุณหมอมาแล้ว
มาไปไปตั้งสามสี่ครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนาะเออ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันมันหนักเข้าหมอเขาถามว่า ลุงผ่าไหม
ค่ะ
ก็ก็เมื่อมันปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทำเพราะว่าผ่าก็ผ่าแต่พอ
ค่ะ
เขาว่าอีกประมาณสิบห้าวัน
ค่ะ
ให้ลุงมา
ค่ะ
ทีนี้ก็ใบนัดผมก็ถือไว้ไม่ไม่กล้าเอาออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้นทีนี้เลยมาหา ผลิตภัณฑ์นี้กินเลยมาเจอดีบูล
อืม ค่ะ แล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะ คุณพี่อุทัยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ก็รู้สึกว่ากินวันแรกก็ก็ยังยังเริ่มเริ่มจะดีแต่ว่าไม่เพราะว่าเคยกินอาหารอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่ไม่มั่นใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอซองที่สาม
ค่ะ
ซองที่สี่เอ๊ะพูดกับแฟนนะทำไมมัน ไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบยุบ
ค่ะ อ๋อสัมผัสได้ว่าดีขึ้นตั้งแต่สามซองแรกอาการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงเนาะ
เออมันรู้เออเออ ใช่ เออ ใช่
ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าเออตอนนั้นเคยโทรไปหาคุณปุ๊กว่า
ค่ะ
มันจะดีตั้งแต่กล่องแรกนะคิวไทยคือกล่องหนึ่งมันมีห้าซองนะ
ค่ะ ค่ะ
เออใช่จริงๆด้วย
อ๋อใช่จริงๆด้วย
พอ พอเจอห้าซอง
ค่ะ
เออดีขึ้นทีนี้ ก็เหลือปวดปวดนิดๆข้างในอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอเนี่ยซองซองที่สามกำลังกินอยู่อ่า กล่องที่สามว่างั้น
ค่ะ
กินเหลือเหลืออยู่สองซอง
ค่ะ
ปวดข้างในแทบจะไม่มี
แล้วคุ้มค่ากับที่เราซื้อมาไหมคะ
คุ้มมาก
คุ้มมาก
สุดคุ้ม
โอ้ สุดคุ้มเลยนะคะ
ครับถ้าผมเจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอก
ตัวนี้ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับผมจริงๆเรื่องนี้พูดจากใจจริงจาก
ค่ะ
ที่ความคิดในใจหมดเลย
ค่ะ
ว่ามาเจอตัวนี้ที่แรกเนี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อทีละห้าพันหกพันแปดพันอะไร ตัวนี้จะคุ้มกว่าดีใจมากที่มาเจอดีบูล
ค่ะ
คิดว่าเป็นยาขนาดสุดท้ายที่ผมผมเจอเพราะว่าที่ผ่านมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอ
อืม ค่ะ
เจอดีบูลเอาอยู่เลย
เอาอยู่เลยเนาะโอเคค่ะ
<laughs> ครับว่า
มั่น
มั่นใจ
มั่นใจเนาะ
ครับ
โอเคค่ะ
ให้คะแนนเต็มร้อยไปเลย
อ๋อ
ประทับใจที่ว่า
ค่ะ
มันแบบ เขาดีจริงๆค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่ดีจริงก็คงไม่กินแล้วก็อยากให้เขาหายเนาะเขาจะได้ไม่ต้องทรมานเหมือนเราที่เคยปวดมาแล้วอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ดีอ่ะ
ค่ะ
เหมือนกับเราอ่ะเออได้ ได้ เข่าได้ขาเราคืนมาเงี้ย
อ๋อ
ปวดเข่าค่ะปวดมันจะปวดมาเป็นระยะแต่ช่วงตอนนั้นมันก็ปวดไม่ค่อยแรงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอมานานๆเข้ามันก็เริ่มปวดมันก็เริ่มบวม
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยแบบทำยังไงดีเนาะ เขาก็แนะนำให้ไปผ่าก็ลูกชายก็บอกว่าไม่ไม่ผ่าแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้ไปฉีดก็คิดดูก่อนเปิดคลิปเปิดไอ้นี้ดูก็เห็น
ค่ะ
เออสะดุดว่าเออตัวนี้ เขาท่าเนาะ ก็ลอง
อืมค่ะ
ก็ลองฟังดู
ค่ะ
ฟังพอฟังเสร็จก็ จดเบอร์ไว้เลย
ค่ะ
จดเบอร์แล้วให้แฟนโทรไป
ค่ะ
ลองโทรหน่อยซิว่าเออมันจะดีเหรอ
ค่ะ
ก็เห็นกี่กองกี่กองมาก็ไม่เห็นจะดีก็ลองดูเราถ้าเราถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้ใช่ไหม
อืม อ๋อ ค่ะ
ว่าปวดหลังล้าวลงขา
ค่ะ อือฮึ
ล้าวสะโพกลงขาแล้วก็เวลากลางคืนก็จะปลุกปวดเกร็ง
ค่ะ อือฮึ
เกร็งชา
ค่ะ
ปวดมากเดินไม่ได้มาเป็นระยะเวลานาน
อืมนาน
สิบกว่าปีแล้วที่ปวดรักษามา
โอ้โฮ ค่ะ
ก็ใช้แต่ฉีดยา
อือฮึ
แล้วก็กินยาฉีดยานี่ทุกสองอาทิตย์ค่ะ
ค่ะ ทุกสองอาทิตย์ค่ะก็ถ้าเกิดว่าถามความประทับใจคุณป้าค่ะ
ทุกสองอาทิตย์นะคะ
ประทับใจยังไงกับผลิตภัณฑ์ดีบูนบ้างคะ
ก็ประทับใจมากนะคะก็คือว่าเราเราสัมผัสมาเยอะทั้งฉีดยาทั้งกินยา
อือฮึ
ฉีดยาในเข็มละสี่พันกว่าก็ฉีด
ค่ะ
แต่ไม่หายก็คือมามามาตัวนี้คนอื่นเขาคิดว่าแพงราคาแค่นี้แต่ว่าเรามาสัมผัสแล้วมันไม่มันเทียบคุณค่าไม่ได้มันมันมันคุ้มจริงๆแต่พอมารู้จักกับดีบูลก็รู้สึกว่าประทับใจนะคะเพราะว่าเริ่มเริ่มทานได้ไปห้าซอง
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ก็อาการปวดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด
อืม
หลังจากสิบซองก็เดินเพื่อนชวนเดินขึ้นเขา
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปโดยที่ไม่แน่ใจว่าจะเดินกลับได้หรือเปล่า
<chuckles> ค่ะ
ตอนก็อายุเท่านี้แล้วเนาะหกสิบสี่ปีแล้ว
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปจนถึงขนาดนั้นได้ก็ยังตกใจ
ก็เห็นว่าพี่อุทัยบอกว่าหลังจากที่ทานตัวเอ่อดีบูนไปแล้วดีบูนผงไปแล้ว
อ่า
แล้วก็ตอนนี้ได้ทดสอบในการขึ้นบันไดได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ขึ้นบันไดขึ้นตึก
อือฮึ
อืมเคยเห็นว่าคนอื่นเขาเคยว่าขึ้นตึกขึ้นเขาแล้วเราลองลองขึ้นตึกเอ่อสูงสูงสี่ชั้นห้าชั้นดูอ้าวก็ก็ดีนี่ว่า
อือฮึ เป็นไงคะ ขึ้นได้เนาะ
<laughs> ขึ้นได้สึบาย
ข้นได้เห็นไหมคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆอ๋อค่ะ
เมื่อก่อนขึ้นแบบทรมานต้องดึงขึ้นอ่ะต้องดึงบันได
ตอนนี้คือเดินขึ้นได้สบายเลย
เออสบายไม่ต้องแล้วไม่ต้อง
ปวดก็ไม่ปวดแล้วเนาะ
ไม่ปวด
แล้วก็ของป้าที่อยู่
สระบุรีอ๋อ
สระบุรีด้วย
ค่ะ
ก็เลยว่าเออเขาบอกว่าเออขึ้นเขาเขาก็ยังขึ้นได้แล้วเราล่ะ
ค่ะ อาค่ะ
ก็ลองดู
ครับ
ค่ะวันนี้นะคะพี่อุทัยบอกว่าก็จะเป็นการทานให้ดูจริง ๆ เลยนะคะ ว่าพี่อุทัยได้ทานจริงๆเนาะอ่ะให้พี่อุทัยแกะเลยนะคะ
ครับ จริง
แกะจากกล่องสดๆเลยนะคะ
ครับ
ก็พี่อุทัยทานตัวแบบผงอยู่เนาะ
อยู่ผง
ค่ะ แบบผงอยู่ ทานวันละเท่าไหร่คะพี่อุทัย
วันละซองครับ
วันละหนึ่งซองนะคะหลังอาหารเช้าเท่านั้นตามที่บุ๊กแนะนำเนาะค่ะ
ครับ หลังอาหารเช้า บางทีก็สายบ้างนะแล้ว
อ่า สายบ้าง
เออบางทีเช้าบ้าง
ค่ะ อ่านี่นะคะแกะออกมาเลยค่ะพี่อุทัย
แล้วแต่งานครับ
ในหนึ่งในหนึ่งกล่องมีกี่ซองคะ
แล้ว ห้าซองครับ
ห้าซองนะคะ
ครับ
โอเค นี่นะ พี่อุทัยนะคะ
ครับ
ทานแบบผงอยู่นะคะแบบผงหนึ่งกล่องมีห้าซองแบบนี้นะคะ
ครับครับ ครับ ครับ
อ่า พี่อุทัยจะชงแล้วนะคะ ทานจริงๆเนาะ
ครับ
ค่ะ ทานง่ายนะคะพี่อุทัยเนาะทานง่ายเนาะ
ครับง่ายไม่มีไม่มีไม่มีแบบว่าผมว่าอะไรเลย คล้ายๆร้านสปอนเซอร์
อ่า
ผิดกันนิดเดียวครับ
ค่ะ มั่นใจได้เลยนะคะสำหรับผู้ที่มีอาการปวดข้อปวดเข่าที่บอกว่าเอ้ยจะทานแบบว่า
อ่า อืม
อ่าเดี๋ยวเอาช้อนชนดีกว่านะคะ
ครับ <laughs>
ค่ะโอเคนะคะพี่อุทัยจะคนแล้วนะคะ นะคะพี่อุทัย confirm ว่ากินจริงเห็นผลจริงๆนะคะก็ชงทานกับน้ำครึ่งแก้วแบบนี้ยกโชว์นิดนึงค่ะยกโชว์เลยนะคะนี่ได้นะน้ำเป็นสีเหลืองเนาะอ่ะ
แน่นอนครับ ครับ ครับ มันเป็นสีเหลือง
เดี๋ยวนะคะพี่อุทัยจะทานจริงๆแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวเราชมนะคะ
ครับ
ค่ะพี่อุทัยจะทานแล้วนะคะนี่เลยค่ะลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่ทานแล้วก็เห็นผลจริงทานง่ายไม่มีกลิ่นนะคะ
ไม่มีกลิ่นเลย
ค่ะนะคะ
ค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะพี่บัวผันชงแล้วนะคะชงแล้วนะคะชงไปแล้วยกโชว์นิดนึงค่ะค่ะขั้นตอนการการชงก็คือชงทานกับน้ำเปล่าประมาณครึ่งแก้วแล้วก็คนเนาะ
นี่ค่ะ ค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะรสชาติทานง่ายไหมคะ
ง่ายค่ะไม่ไม่ไม่ออกกลิ่น
ทานง่ายเนาะ
ไม่ออกกลิ่นไออะไรเลย แค่ กลิ่นแบบ เหมือนน้ำส้มนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเลยค่ะอร่อยค่ะ
อ่านี่แหละค่ะนะนะพี่วผันก็ยืนยันแล้วเนาะว่าดีบูนนะคะทานง่ายเป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติที่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทานเข้าไปแล้วนะคะมั่นใจได้เลยนะคะว่าใครที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าเนี่ยดีบูนช่วยได้เป็นอย่างดีนะคะนี่เลยนะคะหมดแล้ว
บูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลามโดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลามถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่าและมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟ เพรเดนจากประเทศสหรัฐอเมริกาพบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้นสามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อนรวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้นเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมโรคข้ออักเสบโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์โรคข้อเสื่อมโรคกระดูกพรุนโรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนนิ้วล็อกอาการปวดเมื่อยตามข้อผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูงนักกีฬาอาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานานผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา